วันนี้มา wrap โช้ค Z900 ตัว 2021 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คดำนะครับ ตัวเป็นตัว SE โครงน้ำเงิน และโช้คเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าเราทำการ wrap โช้คเป็นสีทองเข้าไปเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะสวยอยู่แหละ ก็ ยังไงฝากผลงานหน่อยนะครับ สำหรับ wrap โช้ค รับประกันตลอดชีพนะครับ เสียหายมาโดนถากโดนอะไรมารับเคลมฟรีครับพี่ เต็ม10ให้เท่าไหร่พี่
ก็ให้10เลยอันนี้
ให้10เลยเนาะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคงานเนี้ยบครับงานเนี้ยบ
สีก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้รถสภาพ8 เดือนแต่ว่าใหม่ๆเลยนะครับ ฝากผลงานหน่อยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ